รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็ Line In แล้วก็วิทยุนะ4ระบบใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-S05 นะครับเป็นเครื่องที่1นะครับพอดีมี2เครื่องในรุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้เครื่องที่1นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบต่อจากมือถือเข้าเครื่องได้นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างเข้าเครื่องได้หมดเลยนะครับ เปิด พอเสียบปลั๊กปุ๊บนะเปิดในโหมดเทปนะฮะ เสียบตรงนี้นะฮะมันจะเป็นคำว่า MyMix นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ MyMix ใช้แทน Line In ได้นะครับต่อจากมือถือหรืออุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะเพื่ออัดลงเทปเครื่องนี้อัดจากโทรศัพท์ลงเทปอุปกรณ์ภายนอกลงเทปอัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้หมดเลยทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวทดสอบเครื่องนี้นะเปิดในโหมดเทปนะครับ เดี๋ยวจะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
ที่พยายามจะไปทำว่า
นะฮะ
วัคซีนของ ยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
ถ้าเกิดเสียงไม่ดังนะให้ขยับแจ็คที่อุปกรณ์ของลูกค้าเองนะ แจ็คมันจะอยู่ประมาณ
มันก็จะทำให้
ดึงออกมานิดนึงนะครับ
คุณภาพหรือ ความน่าเชื่อถือของการอภิปรายเนี่ยมันก็
เนี่ยมันถึงจะดัง เดี๋ยวเวลาซื้อไปเอ้าทำไมไม่ดังเนี่ยผมเสียบลงแน่นนะมันไม่ติดนะเป็นช่องใหม่นะครับ
ยาก
แล้วก็ย้ำนิดนึงว่าให้ลดเสียงลงประมาณ ขีดหนึ่งหรือว่าลดที่อุปกรณ์ของลูกค้าเองจากมือถือให้เหลือน้อยที่สุดเพราะอันนี้มันคือช่องเสียบไมค์นะที่เรามาใช้แทน Line in นะครับใช้แทนได้นะครับใช้แทนกันได้นะฮะย้ำนะครับ ดึงแจ็คขึ้นนิดนึงนะครับ
เรือดำน้ำมาพูดเนี่ย
นะจะเป็นระบบสเตอริโอเข้ามา
มันก็เป็นเรื่องของเก่าไปแล้ว ลำแรกที่ตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านั้น
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะครับ จะอัดจาก อุปกรณ์ภายนอกเนี่ยลงเทปนะครับลูกค้าสามารถต่อจากมือถือเปิด YouTube นะเพื่อลงมาอัดที่เทปได้เลยนะครับ
แล้วก็ ที่ว่าเป็น G2G เนี่ย นะครับมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนว่ามัน ไม่จะบอกว่ามีคนเซ็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะหรือเรื่องภาษี VAT
สามารถเร่ง volume จากอุปกรณ์นอกหรือว่าเร่ง
คือทุกอย่างมัน
volume ที่นี่ได้นะฮะ
มีคำตอบแย้งส่วนคนกล่าวหาได้หมด
เดี๋ยวทดสอบฟังดูเดี๋ยวผมจะถอดออกนะฮะให้อยู่ในโหมดเทปนะครับเพราะเราจะอัดลงเทปนะครับเดี๋ยวจะปิดจากเครื่องนี้นะครับ
มันก็เลยทำให้ หลักฐาน
ปิดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวลองฟัง ที่อัดจาก อุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะ นี่ฮะเสียงชัดเจนนะ
ที่ว่าเป็น G2G เนี่ย
ตัวนี้สายพานไม่หย่อนไม่ยานสายพานดีมากกอหน้ากอหลังระบบอัดปกติทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ
นะครับมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนว่ามัน ไม่จะบอกว่ามีคนเซ็น อย่างนั้นอย่างนี้ นะหรือเรื่องภาษี VAT
ต่อไประบบ CD นะฮะใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ ตัวแรกนี่เป็นเทปนะฟังก์ชันนะ CD FM AM นะครับ Megabase Volume นะครับ Next Reverse Stop Play CD นะอันนี้ Tuner วิทยุนะครับพวกนี้เป็นโหมดฟังก์ชัน CD เสริมนะครับพวก Reverse อะไรต่างๆต่อไประบบ CD นะครับ ตัวนี้อ่านแผ่นเร็วฮะแผ่นก๊อปแผ่นไลน์อ่านหมดนะครับรองรับ Audio CD นะครับไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ เนี่ยฮะ อ่านเรียบร้อยนะครับกด Play ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอัดนะ อัดจาก CD ลงเทปนะ กด Play บน Record ได้เลยนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ สภาพดีนะครับตัวนี้นะครับ หูฟังจะอยู่ด้านหลังนะครับ เสียงออกปกตินะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะสภาพดี ตัวนี้สภาพสวยเลยมีรอยน้อยนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะแต่ก็หน้าบ้านหน่อยนะครับ เรื่องรอยนะฮะ จะมีรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ออกคนรับได้นะ
พระเอกคนเก่าที่เขาลือ
เดี๋ยว next track ให้นะครับ ลอง next track ดูอ่านเร็วมากฮะ CD เสียงดีฮะตัวนี้นะครับ นะฮะ แผ่นลอยมากๆก็จะสะดุดนะ ตัวนี้ลอยเยอะมาก เดี๋ยวลองฟังนะฮะที่อัดจาก CD นะครับ
เขาลือ
นี่ฮะที่อัดจาก CD เมื่อกี้เสียงชัดเจนมากนะครับ อันนี้อยู่โหมดเทปแล้วนะครับ
พระเอกคนเก่าที่เขาลือ
ต่อไปนะครับระบบวิทยุนะครับ กด FM เลยนะฮะ แล้วก็มา tuner ตรงนี้นะ
เพียงแต่ถ้าไม่ระวัง
วิทยุตัวนี้นะครับถึงคลื่น 90 เมกะเฮิรตซ์นะคลื่นบ้านเรานะครับประมาณ
จะเอาวาระที่เราแบ่งแยกกันมากขึ้นเป็นเอก
80 เมกะเฮิรตซ์ถึง 90 เมกะเฮิรตซ์ที่ฟังได้นะฮะถึงได้แค่ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ก็อาจสูญเสียไปได้ แต่ถ้าเอาความปรองดองเป็นเอก
เป็นคลื่นสั้นนะเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
ก็เชื่อว่าจะทำอะไรอย่างไรก็ตาม ก็จะไม่เสียชาติไม่เสียความสงบของส่วนรวม พร้อมกันนี้
เสียงนี้ออกทั้งสองข้างนะ
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
แต่เสียงจะออกฝั่งนี้เยอะกว่านะฮะ
บรมนาถบพิตร
ลำโพงจะมีรอยบุบบ้างนิดหน่อยนะครับ
ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท
สินค้ามือสองโฮดามานะ
แก่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี
ครับสำหรับตัวที่หนึ่งนะ
ที่นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้า
เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ ที่อาจจากวิทยุ
ก็จะไม่เสียชาติไม่เสียความสงบของส่วนรวม
ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
พร้อมกันนี้ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ขออนุญาตเก็บหูหิ้วนะฮะ ตัวนี้เครื่องจะออกแบนๆนะไม่กว้างมากนะสภาพดีสภาพสวยมากนะฮะ เครื่อง ออกแนวยาวและกว้างนะครับจะสอบฟังระบบเทปนะครับ ระบบสเตอริโอชัดเจนนะตัวนี้นะครับ ผมกอขวานะครับ เสียงดีฮะตัวนี้นะครับมีเมกะเบสนะครับเมกะเบสนะ โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ